โดยส่วนตัวเรานั้นก็มีความเคารพในหลวงพ่อคูณมานาน พอดีช่วงนั้นมีข่าวว่าท่านนั้นอาพาธในฐานะที่เคารพนับถือท่าน ก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเช่นเดียวกับสายานุศิษย์ทั่วไป นึกขึ้นมาได้ว่าเคยอ่านหนังสือที่คุณณทีลานโพ เขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ทางวิญญาณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายองค์ โดยเฉพาะครูอาจารย์สายกรรมฐาน เมื่อเวลาที่ท่านออกธุดงค์ตามป่าตามเขาในอดีต แสวงหาความสงบ มุ่งเน้นในการปฏิบัติเพื่อที่จะหาความหลุดพ้น หลวงพ่อคูณท่านก็เช่นเดียวกัน ตอนที่ท่านนั้นออกธุดงค์ ท่านก็ได้พบเจอเข้ากับประสบการณ์ทางวิญญาณเช่นเดียวกับครูอาจารย์อีกหลายคน เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้ก็เห็นว่ามันสนุกดี และพอดีมาเจอผู้ที่มาโพสต์เก็บไว้ในเว็บท่องเที่ยวใต้สู่แดนธรรม สารธรรมอันอุดม เรื่องลี้ลับผีมาใส่บาตรหลวงพ่อคูณปริสุทโธด้วย จึงต้องขอขอบคุณท่านที่ได้โพสต์เอาไว้ก่อน จึงขอถือโอกาสตัดตอนและก็เรียบเรียงขึ้นมาใหม่ให้กระชับ นำมาเสนอให้กับทุกท่านและก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของประสบการณ์ทางวิญญาณนั้นได้ลองรับฟังกัน ส่วนจะเชื่อหรือไม่นั้นก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณา เมื่อครั้งที่หลวงพ่อคูณจาริกธุดงค์ ครั้งหนึ่ง ท่านนั้นออกธุดงค์ไปฝั่งลาว โดยออกจากวัดถนนหักใหญ่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา มุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคาย โดยท่านก็ได้ยึดเอา แนวชายดงชายเขาอันเปล่าเปลี่ยวเป็นเส้นทางโคจร จะหยุดปักกลดบำเพ็ญสมณธรรม และถือเอาทำเลชัยภูมิซึ่งห่างไกลจากชุมชนหมู่บ้านพอสมควร ท่านเดินเท้าไปเรื่อยๆ กระทั่งไปถึงจังหวัดหนองคาย จากนั้นก็ได้อาศัยเรือเพื่อที่จะข้ามแม่น้ำโขงไปขึ้นยังฝั่งลาว พรรษาแรกในแผ่นดินของลาว ท่านปาวารณาจำพรรษาอยู่ที่ภูควาย โดยอาศัยอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งเป็นที่พักสำหรับการบำเพ็ญเพียรตลอดพรรษา โดยมีชาวบ้านป่าเชิงเขาอุปถากเรื่องของอาหารขบฉันต่างๆ เมื่อออกพรรษาแล้วท่านจึงลงจากภูเขาควาย จาริกธุดงค์ต่อไป มุ่งหน้าไปทางทุ่งไหหิน และได้หยุดยั้งปักกลดที่ทุ่งไหหิน ตลอดอาณาบริเวณของทุ่งไหหินเป็นที่ราบกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว คล้ายกับว่าเป็นทำเลที่ตั้งเมืองเก่าโบราณ ซึ่งได้ล่มสลายสูญหายไปหมดสิ้น ไม่เหลือให้เห็นแม้แต่ซากปรักหักพัง ทุ่งไหหินมีอดีตซับซ้อนทับถมกันอยู่จนยากจะแยกแยะออกมาได้ว่ายุคใดสมัยใด แต่ที่แน่ๆก็คือณที่แห่งนี้นั้นเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณสัมภเวสีไม่มีที่จะไปนับไม่ถ้วน ได้แต่เร่ร่อนวนเวียนอยู่ด้วยบุพกรรมของตนเองอย่างน่าเวทนายิ่งนัก ท่านทำได้เพียงแค่สำรวมจิตเข้าสู่กุศลแล้วก็แผ่เมตตาออกไปไม่มีประมาณ เพื่อชี้ทางสู่สุคติแก่วิญญาณทรมานทั้งหลายเหล่านั้น ท่านก็ได้หยุดยั้งอยู่ที่ทุ่งไหหินเป็นระยะเวลาสั้นๆเพราะเห็นว่าไม่ค่อยสัมปายะสมควรแก่การบำเพ็ญสมณธรรมเท่าไรนัก ประกอบกับมีผู้คนจำนวนน้อยนิดที่อาศัยอยู่ในเขตชายทุ่งไหหิน และก็ยังไม่ได้นับถือศาสนาพุทธด้วย แต่กลับเลื่อมใสบูชาลัทธิผีบรรพบุรุษ มีเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านจึงออกธุดงค์รอนแรมต่อไปโดยบ่ายหน้าสู่ทิศที่ตั้งของนครเวียงจันทร์ ในพรรษานั้นหลวงพ่อคูณจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในนครเวียงจันทร์ หลังจากที่ออกพรรษาแล้วท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆหากพบหมู่บ้านก็พอได้อาศัยโคจรบิณฑบาตแต่หากไม่พบผ่านชุมชนของคนที่อาศัยก็เท่ากับอดอาหารงดฉันไปโดยปริยาย จากเวียงจันทร์หลวงพ่อคูณก็ได้จาริกไปจนถึงเมืองหลวงพระบาง และจำพรรษาที่หลวงพระบางอีกหนึ่งพรรษา ครั้นออกพรรษาแล้วก็ได้ออกธุดงค์จากทางทิศเหนือล่องลงมาทางทิศใต้ของประเทศ กระทั่งเข้าสู่เขตเมืองผาเลน และณสถานที่แห่งนี้เอง ห่างจากเมืองผาเลนไปไม่ไกลนัก เมื่อท่านจาริกผ่านเชิงเขาขนาดย่อมก็พบเข้ากับถ้ำแห่งหนึ่งที่ดูร่มรื่นสงัดยิ่งนัก เงียบสงบเป็นที่น่าพอใจ ไม่ไกลจากถ้ำก็มีธารน้ำไหลใสสะอาด พอที่จะอาศัยเป็นน้ำดื่มน้ำใช้ได้ และที่ตีนเขาก็มีหมู่บ้านหลายหลังคาเรือน และชาวบ้านเองก็ได้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อชาวบ้านเห็นว่าท่านนั้นมาปักกลดบำเพ็ญธรรมอยู่ที่นี่ จึงพากันปีนเขาขึ้นมานมัสการถึงในถ้ำเลย และก็ได้นิมนต์ให้ท่านนั้นอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นานๆเพื่อที่จะได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรสร้างกุศลกันบ้าง เพื่อว่าที่นี่นั้นไม่มีพระสงฆ์ผ่านมานานมากแล้ว ท่านก็ได้รับนิมนต์ ทำให้ชาวบ้านนั้นพากันปิติยินดีเกินทั่วหน้า และกล่าวย้ำแก่ท่านว่าอย่าได้วิตกกังวลเรื่องภัตตาหารเลย พวกเขานั้นจะตะเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรทุกๆเช้ามิให้ขาด คืนนั้นหลวงพ่อคูณได้อาศัยถ้ำใหญ่แห่งนั้นเป็นที่บำเพ็ญเพียร ด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งเป็นที่น่าพอใจยิ่งนัก มีกระแสลมพัดผ่านหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเวลาเช้าตรู่ ขอบฟ้าเริ่มเรือนแสงจางๆท่านเตรียมตัวที่จะออกบิณฑบาตแต่อากาศขนาดนั้นยังขมุกขมัวมืดมัวไปทั่ว ภูมิอากาศบนภูเขาก็มีหมอกลงจัดทำให้มองออกไปไกลๆไม่ได้เลย ท่านสะพายบาตรออกจากบริเวณหน้าถ้ำเดินลงมาตามทางเล็กๆที่คดเคี้ยวและก็ลาดชัน จนกระทั่งถึงทางแยกทางลง ที่ทอดลงไปยังหมู่บ้านเชิงเขา จึงตัดสินใจเดินไปทางซ้าย เส้นทางสายนี้นั้นอ้อมภูเขาลาดลงไปไม่ชันนัก แต่ทางเดินนั้นก็จะรกไปด้วยหญ้าและก็วัชพืชที่ปกคลุมดินค่อนข้างที่จะหนา เดินตามทางไปสักพักฟ้าก็เริ่มสว่าง และหมอกก็เริ่มจางลง ท่านก็เพิ่งสังเกตว่าทางที่เดินผ่านไปนั้นมันกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนไปบรรจบที่ราบกว้าง มีเงาตะคุ่มตะคุ่มของก้อนหินเก่าๆซึ่งก็ทลายลงมาและเกะละกะเต็มถนน และก็ยังมีซากกำแพงปรักหักพังเป็นส่วนๆอยู่ในบริเวณนั้นด้วย ท่านก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันที่เห็นภูมิประเทศ ออกจะประหลาดอยู่เพราะจำได้ว่าตอนที่เดินผ่านหมู่บ้านก่อนที่จะขึ้นภูเขามาถึงถ้ำนั้นก็ไม่เคยเห็นก้อนอิฐก้อนหินหรือว่าซากกำแพงแม้แต่น้อยเลย แต่ทำไมเช้านี้ จึงมีสภาพที่แปลกตาไปจากเก่า หรือว่าท่านนั้นอาจจะเดินมาผิดทาง จึงได้เดินเข้าหมู่บ้านไปทางด้านที่ไม่เคยผ่านมาก่อนเลย แล้วความคิดไม่แน่ใจก็เปลี่ยนไปเมื่อมองไปเห็นข้างหน้า เห็นชาวบ้านทั้งหญิงชายหลายคน ยืนถือขันข้าวแล้วก็ถาดใส่อาหารรอใส่บาตรอย่างเงียบๆอยู่ที่ข้างทางเดิน ท่านจึงเดินเข้าไปด้วยกิริยาอันสำรวม สายตาทอดต่ำไปเพียงแค่ 3-4 ก้าว ท่านรับข้าวและกับข้าวซึ่งก็ห่อด้วยใบตองเป็นห่อเล็กๆไปจนสุดแถว แล้วท่านก็เดินกลับด้วยอาการที่สงบเช่นเดิม ขณะที่เดินย้อนขึ้นมาบนเขา ท่านก็ยังมีข้อสงสัยอยู่อีกประการหนึ่งก็คือ ทำไมชาวบ้านที่นำอาหารมาใส่ในบาตรจึงเงียบเชียบกันเหลือเกิน ตลอดเวลาที่ท่านเดินผ่าน ไม่มีใครสนทนาพูดคุยกันเลย ทุกคนที่ใส่บาตรแล้วหรือว่ากำลังจะรอใส่บาตรต่างก็ยืนนิ่งๆทื่อๆไม่ได้ขยับเขยื้อนแต่อย่างใด หรือว่าจะเดินไปเดินมาตามประสาคนทั่วไปไม่มีการทักทายไม่มีการพูดคุยซึ่งกันและกัน ซึ่งมันก็ผิดวิสัยธรรมชาติของสังคมคนหมู่มาก ทำให้บรรยากาศนั้นดูสงัดวังเวงอย่างบอกไม่ถูกเลย ท่านครุ่นคิดเพียงแค่ครู่หนึ่ง ก็เลิกใส่ใจ เห็นว่ามันไร้สาระที่จะนำมาเป็นเรื่องของการกังวล จึงเดินมาตามเส้นทางเดิม ซึ่งก็ทอดอ้อมเขาขึ้นมาจนมาถึงถ้ำ หลังจากที่ท่านนั้นฉันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จึงได้นำเศษอาหารที่เหลือจากฉัน นำมากองไว้บนก้อนหินเพื่อที่จะให้สัตว์นั้นได้ทานกัน สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จะได้มากินกันอีกต่อหนึ่งแล้วก็นำบาตรไปชำระล้างที่ลำธาร เสร็จแล้วจึงนำบาตรนั้นกลับมาผึ่งแดดที่นาธรรม จากนั้นจึงเข้าไปปฏิบัติทางจิต นั่งสมาธิสลับกับการเดินจงกรมกระทั่งครบกำหนดเวลาในตอนเย็น จึงได้ไปส่งน้ำที่ลำธาร คราวนี้ท่านรู้สึกแปลกใจที่ได้เห็นเศษข้าวเศษอาหารซึ่งท่านนั้นได้วางไว้ที่บนก้อนหิน มิได้พร่องลงไปเลย แสดงว่าไม่มีสัตว์เล็กๆเข้ามากินแม้แต่ตัวเดียว นับว่า เป็นอาการที่แปลกอยู่ เพราะตลอดเวลาที่ท่านนั้นเดินธุดงค์หากมีเศษอาหารเหลือจากที่ฉันแล้ว ท่านวางกองทิ้งไว้สัตว์เล็กๆก็จะเข้ามากินจนเกลี้ยงไม่มีเหลือแทบทุกครั้งไป แต่สำหรับครั้งนี้แม้แต่มดตัวเล็กๆก็ยังไม่มาตอมเสียด้วยซ้ำ เช้าวันต่อมาก่อนออกบิณฑบาตท่านแวะไปดูกองเศษข้าวและก็เศษอาหารเพราะกลัวมันจะบูดเน่า ปรากฏว่ามันได้หายไปหมดเกลี้ยง ไม่มีเหลือเศษเล็กเศษน้อยให้ตกค้างเอาไว้เลย เมื่อเขาไปพิจารณาดูใกล้ๆยิ่งน่าแปลกใจหนักเข้าไปอีกเพราะว่าถ้าหากมีสัตว์มากินเศษอาหารก็จะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้แต่เท่าที่เห็นบนก้อนหินเกลี้ยงเกลาประมาณว่าไม่เคยวางเศษอาหารเอาไว้ก่อนเลย ดุจกับเศษอาหารทั้งหมดนั้นหายวับไปเฉยๆเลย ท่านอยู่ปฏิบัติสมณธรรมที่ถ้ำได้เพียงแค่ 3-4 วัน ชาวบ้านตีนเขาหลายคนก็ได้ขึ้นมาหาหลวงพ่อถึงที่ถ้ำด้วยความที่เป็นห่วง เพราะตั้งแต่ท่านมาอยู่ ไม่เคยลงไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านเลยทั้งที่ได้รับนิมนต์ชาวบ้านเอาไว้แล้วด้วย หลวงพ่อคูณบอกว่าได้ลงเขาไปบิณฑบาตทุกเช้าไม่ได้เว้นแม้แต่วันเดียว ทำไมชาวบ้านจึงหาว่าท่านนั้นไม่ได้ไปบิณฑบาตล่ะ ชาวบ้านนั้นก็พากันสงสัยเพราะทั่วทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเห็นหลวงพ่ออีกทั้งข้าวปลาอาหารซึ่งตะเตรียมเอาไว้เพื่อที่จะใส่บาตรก็ค้างเก้ออยู่ทุกวัน จะว่าท่านไปบิณฑบาตหมู่บ้านอื่นก็เป็นไปไม่ได้เพราะตลอดละแวกนี้ ไม่มีหมู่บ้านอื่นอีก มีก็เพียงแต่ป่าแต่ดงไม้ตลอดทาง ชาวบ้านจึงสอบถามว่าท่านนั้นลงเขาไปทางทิศไหน หลวงพ่อได้อธิบายว่าออกจากถ้ำแล้วก็เดินตามทางลงเขาไป พอถึงทางแยกก็เลี้ยวซ้าย เป็นทางอ้อมภูเขาไป พอชาวบ้านได้ยินดังนั้นพวกเขาก็พูดแทบจะพร้อมกันว่า หลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีเสียแล้ว แล้วจึงอธิบายว่าเส้นทางที่จะลงเขาเข้าหมู่บ้านจะต้องแยกเข้าไปทางขวามือ แต่ทางที่ท่านไปนั้น คือทางไปเมืองร้างมาแต่โบราณกาล ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นั่นแม้แต่คนเดียว ชาวบ้านจีนเขาก็ยังไม่กล้าที่จะล่วงล้ำเข้าไปในเขตเมืองร้างแห่งนั้น เพราะเคยมีคนไปเจอภูตผีปีศาจหน้าหวาดหวั่นที่เมืองร้างมาแล้ว หลวงพ่อคูณได้รับฟังถึงท่านก็ไม่ได้เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อชาวบ้านเล่าจบท่านก็ได้แต่หัวเราะบอกแก่ทุกคนว่า เป็นบุญของผีเมืองร้างที่ได้ใส่บาตรพระ ซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระไปได้อีกหลายมื้อ จะว่าไปแล้วข้าวปลาอาหารของผีนี้ก็เซฟหลายอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นท่านก็ได้ออกไปบิณฑบาตเดินลงเขาไปยังทางแยก ท่านก็ตัดสินใจเดินไปทางซ้ายและเมื่อเข้าสู่เขตของเมืองร้าง คราวนี้ก็ไม่มีใครมารอใส่บาตรเช่นทุกเช้าที่ผ่านมา ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าท่ามกลางสายหมอก มันก็คือซากปรักหักพังของเมืองโบราณที่ได้ล่มสลายไปหมดสิ้น ความรุ่งเรืองของศิลปะวัตถุทั้งหลายเหลือเพียงแต่เศษอิฐเศษหินที่รอคอยการผุพังไปตามกาลเวลา ท่านจึงสงบจิตจนแนบสนิท อยู่กับกุศลที่ได้สั่งสมมา แล้วก็ได้แผ่เมตตาออกไปยังวิญญาณทั้งหลายที่ยังคงวนเวียนอยู่ในอาณาบริเวณเมืองร้างแห่งนี้ เพื่อให้พวกเขานั้นได้พบกับทางที่ไปสู่สุคติที่ดีกว่า จากนั้นท่านจึงได้เดินย้อนกลับไปตามทางเดิม เมื่อถึงทางแยก ท่านก็ได้เลี้ยวไปตามทางลงเขาที่มุ่งไปสู่หมู่บ้านเชิงเขาซึ่งชาวบ้านนั้นกำลังเตรียมอาหารรอคอยใส่บาตรท่านอยู่ และเรื่องที่เล่ามานี้ก็คือประสบการณ์เผชิญวิญญาณบนเส้นทางธุดงค์ครั้งหนึ่งของหลวงพ่อคูณปริสุทโธ